คลิปนี้แบบปัง โอ้โหพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะฮะ มันปังเหมือนกับในตอนที่ผมนั่งสมาธิเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมทอมมี่ในรายการ Tommy Talk นะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับผมแล้วกันนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะดูเหนือธรรมชาติไปบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังค่อยๆนะครับ ค่อยๆมาอธิบายถึงเรื่องราวต่างๆ พวกนี้เนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆในช่วงระยะหลังๆนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้อธิบายจนสามารถที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าใจหรือว่าเชื่อมันได้สักทีเดียวนะครับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็คือส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ถึงช่วงปีใหม่เนี่ยผมก็จะมีเหมือนตั้งเป้านะครับว่าผมเนี่ยอยากจะสร้างรายได้จากการเป็น content creator นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนคอนเทนต์นะครับการอัดวิดีโอนะฮะการที่ออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยช่วง 2-3 ปีหลังๆ ก็เหมือนจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะฮะตอนนี้มีผู้ติดตาม 4,000 ซึ่งสำหรับผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะ แล้วก็มีคลิปออกมานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันได้สม่ำเสมอหรอกนะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีของตัวเองนี่แหละครับ ที่ทำได้ไม่สม่ำเสมอนะฮะ ก็ไม่ได้อยากจะโทษอะไร แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเนี่ยจะต้องดูแลงานนะฮะ ดูแลกิจการที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะหาเงินเข้ามาใช้ในบ้านนะครับ จ่ายหนี้ใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยเป็นเหมือนกับโลก2ใบที่มันต้องทำนะครับอันนึงก็คือเราชอบมากๆอ่ะมันหาเงินไม่ได้ อีกอันนึงเนี่ยมันหาเงินได้เราก็ชอบเหมือนกันไม่ได้ว่าไม่ชอบ เพียงแต่ว่าตอนณปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับ content creator ให้มันมากขึ้นนะครับ อยากจะออกมาพูดหน้ากล้องอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้ทั้งวัน อันเนี้ยมันสนุกกว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยมาถึงจุดที่ว่าเราจะทำยังไงนะ ตัวผมเองเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ให้สามารถที่จะทำสิ่งนี้เนี่ยอย่างเดียวแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับ ได้เงินด้วย ผมก็เลยคิดนะฮะว่าเราน่าจะเปิดสอนนะครับ เปิดคอร์สสอนทำ live streaming ไหม ทำYouTube ไหมนะครับ ซึ่งโอเคนะฮะว่าถ้าเกิดเรามามองกันตรงๆเนี่ยในความรู้สึกผม ผมก็รู้สึกว่าความรู้ผมเนี่ยมันมีเยอะ แต่ผลลัพธ์อะมันไม่ค่อยมีนะครับ ผมจะมาบอกว่าสวัสดีครับผม Tommy Talk นะฮะ ผมจะมาสอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ให้คนติดตามเนี่ยเป็นแสน ในขณะที่ผมเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ 4,000 ฟังดูแล้วมันก็แบบมันก็ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเองนะครับ คือสิ่งที่ผมคิดเอง แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมทำเนี่ย ก็มีคนมาเรียนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมทำแต่ละคลิปเนี่ย ด้วยความตั้งใจที่ผมทำลงไปเนี่ยนะครับ มีใครบางคนเนี่ยนะที่ดูแล้วเนี่ยเขามาขอบคุณ นั่นหมายความว่ามันคือประสบความสำเร็จแล้วนะครับ หมายความว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งก็ตามนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วชีวิตเขาดีขึ้น หรือว่ามันแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างนะฮะ อันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ โอเคแล้ว แต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าเวลาที่เราจะออกมาสอนเพื่อที่เราจะมีรายได้จากตรงนี้จากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ทุกวันนะครับ มันก็เหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับในจิตใต้สำนึกแล้วกันเราพูดอย่างนี้เลยว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกนะครับที่มันเหมือนเป็นเสียงเล็กๆนะฮะมันบอกผมอยู่ตลอดเวลาว่า อันเนี้ยทำไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวเองก็จะหยุดทำเดี๋ยวเองก็จะไม่ทำไม่ได้นะครับเหมือนกับตอนนู้นเหมือนกับตอนนี้ไงจำไม่ได้เหรออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมพยายามนะครับที่จะฮึดขึ้นมานะฮะเอาชนะมันนะครับแต่หลายครั้งเนี่ยมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผมก็คิดแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันแบบไม่ปกติสักอย่าง จนผมก็ไปค้นหาเรื่องราวต่างๆนะครับในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างนะครับไปดูคนที่เก่งๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะออกมาได้ออกมาทำอะไรแบบนี้ได้อย่างยาวนานแล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็ไปเจออันนึงฮะเขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับเป็นการฝึก self-talk นะครับก็คือพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นนะครับในลักษณะของว่าเราเป็นเรียบร้อยแล้วนะผมจะเป็นครูนะครับผมจะเป็นโค้ชที่สามารถที่จะสอนให้คนเนี่ยออกมาพูดหน้ากล้องนะครับสร้างตัวตนใน YouTube ใน TikTok อย่างเงี้ยนะครับพูดเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นแล้วนะครับแล้วเราประสบความสำเร็จแล้วนะมีคนเรียนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่เนี่ยระบุให้ชัดเลยนะครับเรียกว่า self-talk นะฮะก็ให้พูด อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือเช้าเย็นก็ได้หรือว่าจะ3ครั้งต่อวันหลังอาหารก็ได้หรือว่าก่อนอาหารก็ได้คือให้พูดประมาณนั้นเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นการเหมือนกับตอกย้ำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับคือคุณผู้ฟังอาจจะคิดนะครับว่าเอ้ยแบบนี้มันก็เป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่าต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณสามารถที่จะหลอกตัวเองให้เชื่อได้นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ดีมากนะฮะเพราะว่าอย่างที่วิทยาศาสตร์ตอนนี้เนี่ยพิสูจน์ได้แล้วก็คืออารมณ์นะครับกับความคิดของคุณเนี่ยส่งผลต่อร่างกายของคุณนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดลบคุณเป็นคนที่มีความเครียดตลอดเวลาเนี่ยร่างกายก็จะผลิตสารสื่อประสาทบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับความเครียดเนี่ยออกมานะครับร่างกายคุณก็จะไม่ปกตินะครับแล้วพอนานๆไปเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นโรคที่แบบร้ายแรงก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คิดดีจัดการอารมณ์ได้ดีนะครับแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้นะครับมีสติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสารสื่อประสาทมันก็จะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับส่งผลให้ร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณหลอกตัวเองเนี่ยว่าคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนคุณก็จะมีโอกาสนะครับที่คุณจะเป็นคนแบบนั้นได้ทีนี้นะครับไอตัว self-talk เนี่ยผมก็ทำดูสักพักหนึ่งแล้วมันไม่อินนะฮะมันไม่อิน คือบางทีเนี่ยตอนที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยนะครับพูดหน้ากระจกบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็พูดออกเสียงออกมาหรือว่าพูดในใจนะครับมันบางทีมันก็ลืมฮะแล้วมันก็จะมีเสียงเล็กๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้หรอกนะครับออกมาต่อต้านคัดค้านอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะเวลาที่เราพูดไปบางทีเราก็ลืมว่าเราจะพูดอะไรต่อแล้วมันก็เลยทำให้เราต้องไปคิดพอไปคิดเนี่ยมันก็ไปเตลิดไปไหนก็ไม่รู้นะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าการทำ self-talk เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่เลยนะครับทีนี้เนี่ยในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ยก็มีการเริ่มฝึกสมาธิแบบจริงจังนะครับแบบจริงจังนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาในกลุ่มนะครับที่พูดคุยกันเรื่องการศึกษาของดร.โจ ดิสเพนซ่านะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิรักษาร่างกายนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นเสียง เสียงนำสมาธิเอาไว้ให้เราเนี่ยเวลานั่งสมาธิเราก็ฟังนะครับ ฟังแล้วก็คล้อยตามไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการใช้เสียงนำสมาธิเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สมาธิได้ ดีกว่าที่แบบนั่งแบบไม่มีเสียง อันนี้ในส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ผมพูดคุยด้วยเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันนะฮะ ถ้าเกิดคุณกำลังเป็นคนที่สนใจกำลังที่จะเริ่มต้นฝึกสมาธินะครับ ลองใช้เสียงนำสมาธิดูนะครับ หรือว่าเป็นเสียงเพลงอะไรก็ได้ ที่มีความเกี่ยวข้องที่เขาออกแบบมาสำหรับการนั่งสมาธิ มันจะทำให้คุณเนี่ยนั่งสมาธิได้ไวมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมีความคิดนะครับว่าเราลองเอาไอเดียของการใช้เสียงนำสมาธิเนี่ยมาใช้ในการทำ self-talk นะครับ โดยการที่เราอัดเสียงแล้วก็ฟังนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปลองค้นหานะครับ ข้อมูลเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไปเจอ เขาเรียกว่าเป็น affirmation นะครับ หรือว่าเป็นการตอกย้ำซ้ำๆในจิตใต้สำนึกนะฮะ affirmation ถ้าเกิดเราค้นเนี่ยใน YouTube นะครับ จะเห็นว่ามีคนทำ affirmation มีเสียงพูดนะครับ แล้วก็มีเพลงประกอบนะครับ คลอนะฮะ ให้เราฟังก่อนนอนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะว่าจะลองใช้เส้นทางนี้ดูนะครับ โดยการที่อัดเสียงตัวเองนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ตัดต่อเอาเสียงเพลงที่เราชอบเนี่ย ที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า มันแบบสงบ มันรู้สึกดีนะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ผสมกันนะครับ กับเสียงพูดของเราเองด้วย เป็นเสียงของเราเองด้วยนะครับ
เราคือโค้ชครู ผู้สอนเรื่องการสร้างรายได้ การใช้ชีวิต วิธีคิดที่ดี และนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับผู้คน เราเชี่ยวชาญเรื่องการสร้างตัวตน เราเป็นโซเชียลมีเดียกูรู
ในช่วงที่เรานอนหลับนะครับ ผมก็จะเริ่มฟังนะฮะ พอเริ่มฟังเนี่ย เวลาที่เสียงเราได้ยินเสียงตัวเองพูดครั้งแรกนะครับ มันจะมีภาพนะฮะ ภาพเราจะเห็นภาพเลยนะครับ ว่าเราเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าตอนที่คุณเขียนสคริปต์ของคุณเนี่ย คุณนึกถึงอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเข้ามาอีกทีนึงทุกครั้งที่คุณฟังก่อนนอนนะครับคือผมจะพูดซ้ำแล้วก็เล่นซ้ำเล่นซ้ำนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะหลับไปก่อนอยู่แล้วนะฮะ ถึงหลับไปก่อนเนี่ยจิตใต้สำนึกเราเนี่ยก็ยังได้ยินอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะฮะ จิตใต้สำนึกเราเนี่ยมันฟังอยู่นะฮะ เสียงที่เราได้ยินเนี่ย แล้วผมก็ฟังต่อกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ ในปรับปรุงสคริปต์นะครับ เรามีความรู้สึกว่าตรงนี้เราขาดเราอยากจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปคืออยากจะทำอะไรได้ อยากจะเป็นอะไร อยากจะเป็นคนแบบไหน ใส่ไปให้ละเอียดนะฮะ ในชนิดที่ว่าคุณ ถ้าเกิดคุณบอกให้มันละเอียดได้ชนิดที่ว่าใส่นาฬิกาอะไร ขับรถอะไรได้แบบนั้นเนี่ย ก็จะ perfect มากๆนะครับ ของผมเนี่ยไม่ถึงขั้นเรื่องของรถเรื่องของนาฬิกา เพราะคือผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรกับผมนะครับ พวกรถพวกนาฬิกาเนี่ย เพียงแต่ว่าของผมเนี่ยก็จะบอกว่าชื่อบริษัทของผมเนี่ยจะชื่ออะไรนะครับ มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็ชัดเจนมากทุกครั้งที่ผมเข้านอนนะครับหลังจากที่เราเริ่มฟังเรารู้แล้วว่าเราจะเป็นอะไรนะครับ มันชัดเจนมากเพราะเราฟังทุกวันไง เราเห็นภาพมันทุกวันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าทีนี้เราต้องมาสร้างหลักฐานบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับการ confirm นะครับ ยืนยันนะฮะว่าสิ่งที่เราจะเป็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ การสร้างหลักฐานนี่เป็นยังไงก็คือ ถ้าเกิดคุณนะครับบอกตัวเองว่าในเสียง affirmation ของตัวเองเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะเป็นคนที่รูปร่างดีไม่อ้วนนะครับน้ำหนักไม่เกินนะครับเป็นคนสุขภาพดี ทีนี้คุณก็ลองมานั่งคิดดูนะครับว่าการที่จะเป็นคนสุขภาพดีเนี่ยเราเริ่มทำอะไรได้เลยทันทีนะครับเล็กๆนะฮะอย่างเช่น คุณอาจจะบอกว่าโอเค ไปเดิน 1 กิโลนะครับคุณอาจจะยังไม่เคยออกกำลังมาก่อนนะฮะคุณก็บอกว่าฉันจะไปออกไปเดิน 1 กิโลนะครับวันนี้ก็เดินไปเดินเลย 1 กิโลพอเดิน 1 กิโลเสร็จคุณก็ถ่ายรูปเซลฟี่ไว้นะครับแล้วก็ 1 กิโลแรกนะครับเสร็จแล้วอีกวันนึงนะครับออกไปเดิน 1 กิโลคุณก็ถ่ายรูปไว้ไอการถ่ายรูปไว้เนี่ยนะครับหรือว่าการใช้ตัวของพวกนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชที่มันสามารถที่จะเก็บ step การก้าวหรือว่าเก็บเรื่องของการออกกำลังนะครับตัวนั้นก็เป็นหลักฐานได้เหมือนกัน แล้วเวลาที่เราผ่านไป 5 วัน 10 วันเราเอามาดูเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าอ๋อเราออกกำลังเนี่ยไปวันไหนบ้าง แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า อันนี้แหละมันเป็นหลักฐานนะครับเป็นการที่เราสร้างหลักฐานขึ้นมาเพื่อ confirm สิ่งที่อยู่ในหัวของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยนะฮะของผมเนี่ยเป็นเรื่องของการทำ content creator ใช่ไหมฮะผมอยากจะสร้างรายได้จากมันเนี่ยแล้วผมก็มองว่าผมเนี่ยจะสอนนะครับสอนเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งนะครับและตอนนี้เนี่ย TikTok มันกำลังมาแรงมากเลยนะครับ และผมก็มีการติดตามเรียนรู้เรื่องของ TikTok เนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่การสร้างหลักฐานแล้วฮะว่าผมจะทำ TikTok ได้ไหมนะครับ ผมก็เลยเริ่มต้นนะครับที่จะไปเปิดช่องทำ TikTok นะครับ แล้วผมก็ไปคิดว่าสิ่งที่ผมอยากจะทำสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ตัดสินใจมาได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไป แล้วก็เน้นในเรื่องของการศึกษาทางจิตวิญญาณซะหน่อยนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังเรียนรู้ด้วย เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นสื่อนะครับ สอนคนอื่นได้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเลือกเรื่องนี้นะครับเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับกฎแรงดึงดูดนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้อง อาจจะมีเรื่องข่าวบ้างนะครับ ที่มันสามารถที่จะเอามาแล้วก็มาโยงกับเรื่องของการทำสมาธิการฝึกจิตหรืออะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเริ่มทำนะฮะเริ่มทำโดยตอนนั้นเนี่ย ผมไม่มีความรู้สึกนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ ด้วยการที่หลังจากที่ผมนั่งฟังเสียง affirmation มาสักระยะหนึ่งเนี่ย คือมันจะมีก็มีน้อยมากนะครับ คือมันอาจจะอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสมันนะครับ ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกเราเห็นตัวเองทุกคืนนะครับ ก่อนนอนว่าเราจะเป็นคนแบบไหนเราจะทำอะไรได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เสียงในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเริ่มเบาลงนะฮะมันก็เลยทำให้ตัวผมสามารถที่จะออกมาทำได้ดีมากขึ้นนะครับ พอเริ่มทำได้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็เติบโตแบบปกตินะครับ มีคนดูหลักร้อยเป็นเหมือนกับ account ใหม่ทั่วไปนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะฮะผมนั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิ ก่อนนอนนะครับ ผมฟังเสียง affirmation ใช่ไหมครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมจะนั่งสมาธิประมาณ 30 นาทีนะครับ ในช่วงนั่งสมาธิเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งนะครับ เหมือนกับเป็นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ ไม่ได้งีบนะฮะไม่ได้งีบ มันจะเป็นบ่อยๆอยู่แล้วนะฮะเวลาที่มันมีสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นวันนั้นนะครับ ในช่วงวันนั้นเนี่ยจะเกิดความรู้สึกว่าไปเห็นภาพนะฮะเห็นภาพ คือตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มฝึก เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยผมก็ไปรู้จักกับเห็ดวิเศษนะครับ Magic Mushroom นะครับที่เขาเรียกว่ามันเป็นสารเปิดจิตนะครับผมไม่ขอคุยรายละเอียดเรื่องของเห็ดแล้วกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไปเห็น นะฮะตอนนั่งสมาธิวันนั้นเนี่ยผมไปเห็นว่าในช่อง TikTok ของผมเนี่ยมันมีเรื่องเห็ดอยู่ เป็นคลิปเลยนะครับเป็นคลิปแต่ไม่รู้รายละเอียดในคลิปนะแต่รู้ว่าตัวเองเห็นใน account ของตัวเองเนี่ยมีเรื่องเห็ดแล้วมันมีคนดูเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากพอออกจากสมาธิมานะครับผมก็เลยมานั่งเขียนสคริปต์นะครับที่จะ เล่าเรื่องเห็ดนะครับลงใน TikTok นะครับแล้วก็พอหลังจากที่ทำสคริปต์ถ่ายวิดีโอตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คลิปนี้แบบปังโอ้โหพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยนะฮะมันปังเหมือนกับในตอนที่ผมนั่งสมาธิเลยนะครับสภาวะสมาธิมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับ lucid dream ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นภาวะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะเราก็รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ใช่ความคิดอ่ะเหมือนมันเป็นความฝันนะครับแล้วมันเป็นแบบนั้นเลย เป็นแบบนั้นเลยคือคลิปนี้เนี่ยมีคนดูจนถึงวันนี้นะครับจากเดือนเมษามาจนถึงวันนี้เนี่ยเกือบจะเป็นล้านวิวแล้วอะแล้ววันนั้นคือ 500,000 วิวภายใน 2 วันและด้วยความที่คลิปมันปังใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ช่องเนี่ยมีคนติดตามเยอะขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะในเวลาไม่กี่วันผมก็เลยคิดว่าเนี่ยมันคือสัญญาณนะที่บอกว่าผมเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับและจากเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดได้ว่าควรที่จะทำคอร์ส TikTok นะครับเพื่อที่จะสอนคนเวลาที่เขาอยากจะออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับเป็น TikTok สายเล่าเรื่องสายสอนสายให้ความรู้นะครับผมคิดว่าทางนี้เนี่ยผมน่าจะถนัดแล้วก็น่าจะทำออกมาได้ดีนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ผมนะครับใช้ตัวของ Affirmation นะครับเสียงที่บอกตัวเองนะฮะแล้วผมเห็นภาพนั้นเนี่ยมันทุกวันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็สร้างหลักฐานนะครับหลักฐานที่จะแสดงว่าเราเนี่ยจะไปเป็นคนแบบไหนนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะครับและทั้งหมดนะครับมันก็เลยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่วันนี้นะครับผมมีคนเรียนในคอร์สของผมเนี่ยประมาณ 160 คนนะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ส่งผลให้ผมเนี่ยมีพลังนะครับในการที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นในการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆเนี่ยให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็ทำคอร์สเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ออกมาไลฟ์มากขึ้นด้วยและทุกวันนี้นะครับผมสามารถที่จะเชื่อได้เต็มร้อยเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะไปเป็นคนที่ผมเนี่ยต้องการที่จะไปเป็นได้และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะฮะและผมเชื่อว่าวิธีนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้แบบเดียวกันด้วยไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับว่าคุณต้องการที่จะเป็นคนแบบไหนคุณสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับและเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะสอนวิธีการเขียน affirmation นะครับให้คุณเอาไปลองใช้เขียนในสิ่งที่คุณต้องการที่จะเป็นนะครับว่ามันจะต้องเป็นรูปแบบไหนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาอัดเสียงโดยที่ใช้เสียงของคุณเองนะครับอัดนะครับหลังจากที่ได้เสียงมาแล้วนะครับเราก็จะเอาไปตัดต่อนะครับในโปรแกรมที่ชื่อว่า Audacity นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าวิธีการเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับ